ทุกคนค่ะเคยรู้สึกไหมคะว่าแค่จะยื่นขออนุญาตเปิดร้านเล็กๆ หรือทำธุรกิจอะไรสักอย่างทำไมมันถึงยุ่งยากเหมือนสอบราชการ เอกสารเยอะแยะไปหมด เจ้าหน้าที่พูดไม่เหมือนกัน บางคนก็ถึงกับพูดไม่รู้เรื่อง รู้สึกหลงทางไปหมด จนท้อเลย เคยเป็นกันบ้างไหมคะ วันนี้แพรวาจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ว่ากฎหมายฉบับหนึ่งช่วยคลี่คลายปัญหานี้ได้ยังไง พระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ พศ 2558 เกิดขึ้นเพื่อเปลี่ยนความยุ่งยากให้กลายเป็นความชัดเจนนั่นเองค่ะ เนื้อหาหลัก 3 ประเด็นที่แพรวาสรุปให้นะคะทุกคนค่ะ 1. คู่มือประชาชนต้องมี หน่วยงานรัฐทุกแห่งที่มีเรื่องให้ประชาชนขออนุญาตต่างๆ ต้องจัดทำคู่มือให้ดูฟรีๆ และระบุขั้นตอน ระยะเวลา เอกสาร ทุกอย่างต้องโปร่งใส ไม่มั่ว ไม่งงอีกต่อไปนะคะ ข้อนี้จำเป็นค่ะ 2. มีศูนย์บริการแบบ One Stop Service แทนที่ต้องไปหลายที่ รัฐตั้งศูนย์รับคำขออนุญาตขึ้นมารับเรื่องให้ที่เดียวจบ ส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แถมติดตามให้ด้วย สะดวกเลยนะคะที่นี้ 3. หากล่าช้าต้องแจ้ง ถ้ารัฐพิจารณาไม่เสร็จตามเวลาที่ระบุไว้ในคู่มือ ต้องแจ้งเหตุผลเป็นลายลักษณ์อักษร ให้ประชาชนรู้ทุก 7 วัน ถ้าไม่แจ้ง ถือว่าทำให้เกิดความเสียหาย อาจมีความผิดทางวินัยได้เลย เรื่องนี้ชาวบ้านควรรู้นะคะ จะได้เสียงดังได้ค่ะ สรุปส่งท้าย กฎหมายฉบับนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะ แต่มันคือเครื่องมือที่ทำให้เรามีสิทธิ์ มีเสียง และไม่ต้องทนกับระบบที่ไม่ชัดเจนอีกต่อไป ใครจะยื่นขออนุญาตอะไร อย่าลืมหยิบกฎหมายฉบับนี้มาดูกันนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าสิทธิ์ของเราถูกเขียนไว้ชัดเจนแค่ไหน อย่าปล่อยให้สับสนงนงนจะท้อแท้ไปก่อนนะคะ แล้วใครชอบการสรุปสไตล์ดิฉัน อย่าลืมกดติดตามและแชร์เอาไว้ฟังทบทวนนะคะ แพรวาสรุปให้ฟังกันฟรี ๆ เลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้แนวข้อสอบหรือสรุป paper ทักหาครูแพรวาได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ